เราก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผม James t24 เช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้เรามาอยู่ในแอป Hello yo อีกเช่นเคยนะครับ แล้วใครมาทำเสียงเลยวะเมื่อกี้ <laughs> ซึ่งตอนนี้เราก็จะทำการปลอมเป็นโลเกตเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งมันเป็นตอนต่อจาก EP แรกนะครับ ซึ่ง EP แรกกูไม่ได้ปั่นชาวบ้านเขาหรอกครับ มันจะได้ถ่ายไหมเนี่ยไอ้เว้ย <laughs> จะได้ถ่ายไหมเนี่ยโอเคก็ท่านผู้ชมทุกท่านก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ส่วนสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเอ้ยรีบจบไปไหนเนี่ย <laughs> เพิ่งจะถ่ายจะจบแล้วโอเคก็ไปดูคลิปกันเลย ไปดูกันเลยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยล่ะไปเลย เฮ้ยใครมาขอกัญชาอะไรไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นช่องกูบินเฮ้ย แหวปกระป๋อมทำอะไรข้างบนน่ะ แอบหม้อสาวเปล่า แอบหม้อสาวเปล่าเรา
รักแฟนคนเดียว
ใช่หรือเปล่าเขาประกำเนี่ย ใช่ เอ๊ะ ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า
ลุง
แหวปกระป๋อมไม่ได้มาทำไมเนี่ยกำลังถ่ายคลิปอยู่เลยประกำ แหวใครก็ได้ช่วยกูทีประกำเนี่ย
โอ้ผมขอถ่ายคลิปด้วย
แต่อะไรบึกอ่ะไม่รู้ตัวอีกเหรอเนี่ยว่ามึงออกคลิปอยู่นะบึกหาเอ้ย ว่างช่วยพูดคำนี้หน่อยดิว่าง ว่างช่วยพูดคำว่า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยพูดคำนี้หน่อยเร็ว อ่ะพูดไม่เป็นอีกคือช้อนหน้าหัวห้องดีไหมเนี่ยเฮ้ย
ตามกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
เออเนี่ยขอบคุณมากเลยเด็ดกดอย่างเงี้ยเนี่ยนิสัยดีนะเนี่ย แล้วหัวห้องไปกดติดตามช่องยัง
กดตั้งแต่ตอนนั้นโอ้
กดตั้งนานแล้วเหรอกดกี่ครั้งอ่ะ อ่ะกดกี่ครั้งนะกดกี่6 ครั้งเลยเหรอ่ะ แม่งแกนักหนาวะ งงว่าอยู่ประกาศไม่ได้ไปกูติดตามกูไม่ขึ้นเลย
เออกดหนึ่งครั้งนั่นแหละ
เออเนี่ยนิสัยดีเนี่ยเขาเรียกว่าคนนิสัยดี ว่ามีห้องไหนที่รู้สึกว่าปั่นๆแล้วมันแบบสนุกสนุกไหมหัวห้องมีไหม คือถ้ามีเดี๋ยวจะไปถ่ายคลิปหน่อยฮาๆหน่อยเออ
ปั่นก็ มันปั่นก็เอาน้ำแข็งใส่ดิ
ไอ้นี่มากวนส้นตีนต้องขมับแม่งเดียวบักหามเนี่ย กูว่าห้องที่ปั่นมีมือคนเดียวแล้วที่ปั่นกวนส้นตีนเนี่ย
เหมือนกันอาจเขียนนะ
มีคนดี
ว่างคิดว่าคลิปนี้ผมจะเซ็นเซอร์สักกี่ครั้งอะ มากกว่า10 ครั้งเหรอ
เดียวครั้งเดียว
มันไม่ใช่ครั้งเดียวหรอกประกำเจ๊กเอ้ยแม่งยาวละเอียดเลยเฉพาะคำยาวคำพูดคำด่ากูจะเยอะแยะเลยประกำเว้ย มันก็ปัวหัวห้องไปก่อนแน่เดี๋ยวจะจบคลิปแล้วแหละคลิปวันนี้ในคลิปสั้นน่ะ
ไปด้วยไปด้วย
ไปด้วยอะไร
ให้กูบอกทำไมเนี่ย
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
บอกกดติดตามกดไลค์ทำไมเนี่ย
ก็ไอ้นั่นไงจะจบคลิปแล้วไงจะจบคลิปไงก็กด3 ครั้งไง พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น เฮ้ยพี่เวียนอันพี่เวียนอัน
โอ้
บักปัวไม่ได้พี่เวียนอันอยู่ข้างๆนี่ ไปแล้วนะบักปัวเดี๋ยวไปเจอกันวันหน้า
ฝากดิสให้กับโต๊ะเจ็ดด้วยนะฮะ
เออบ๊ายบาย
เออเย็นเย็นบักปัวมั้ย กว่าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปแปลกๆของผมนะ
กัญชาไหมพี่น้อง
ตามต้อง6 ครั้ง
ไอ้แหวนไอ้ประจิบแปงไอ้ต่อยแม่งเลยบักขำนี่ โอเคนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับส่วนสำหรับใครที่อยากให้มี part ต่อ EP ที่ 3 ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับเผื่อผมจะได้ทำ EP หน้าต่อนะครับส่วนสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ไปแล้วจ้า สวัสดีครับผมไปก่อนละบักขำน้อย